เราให้โอกาสพนักงานนะครับในการที่เปิดโอกาสให้คือการเรียนรู้การพัฒนาการอบรมต่างๆอะไรเงี้ยครับรวมถึงการโปรโมทเนี่ยครับที่ไม่ได้จำกัดว่าเฉพาะจะต้องเป็นเพศใดสภาพใดอายุใดนะครับทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันหมดเลย
อย่างเช่นเรื่องง่ายๆเลยห้องน้ำอย่างเงี้ยคุณว่าคุณใช้ห้องน้ำฝั่งไหนล่ะเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องของการยอมรับและไม่ใช่เป็นการยอมรับของตัวเองอย่างเดียวนะให้ผู้อื่นยอมรับด้วยเราก็มีการปฏิบัติอย่างเงี้ยมาอย่างต่อเนื่องนะครับเราไม่ได้มีปัญหาแต่เรากำลัง support เขาอยู่ครับ
ตอนเวลาเขาเลือกที่จะเป็นตัวตนของเขาที่แท้จริง เขาจะมีความสุขอย่างประหลาด ความสุขมันมาจนเรามองเห็น แล้วเราก็พบว่าบ่อยครั้งเนี่ยเราได้สิ่งดีๆจากวิธีคิดของคนกลุ่มนี้ค่อนข้างเยอะ เราจะสังเกตว่าคนกลุ่มนี้จะเป็น lead นะคะ จะเป็น lead ในการออกไอเดียแล้วก็ความคิดได้ได้หลากหลายมาก
ในช่วง สามถึงสี่ ปีมานี้สิ่งที่เราได้สังเกตเห็นก็คือว่าเรามีกลุ่มเพศทางเลือกเข้ามาทำงาน ค่อยๆทยอยเข้ามามากขึ้นมากขึ้นจริงๆแล้วมันเป็นส่วนผสมที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับเขามีความแข็งแรงแข็งแกร่งจิตใจที่ที่เข้มแข็งมากแต่ในในเชิงของความละเอียดอ่อนในการทำงานบางกลุ่มงานเนี่ยเหมาะกับเขาจริงๆ
จะเห็นได้ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ใช่ว่ายึดติดที่ว่า Presenter Brand Ambassador หรือว่า เค โอ แอล ที่เราทำงานด้วยจะเป็นผู้หญิงเท่านั้นใช่ไหมคะ เราเห็นอย่างน้อง พี พี แบรนด์ Maybelline มีความโดดเด่นมากๆในเรื่องของ diversity นะคะ การที่มีหลากหลายเฉดสีไม่ว่าจะเข้มไปอ่อนเนี่ยมันก็คือเป็นหนึ่งในการส่งเสริม diversity ก็คือทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงความงามได้
เราได้ส่งเสริมให้นักศึกษาที่เป็น แอล จี บี ที เนี่ยตั้งเป็นคลับของตัวเองขึ้นมาเพื่อเป็นกระบอกเสียง ว่าเขาต้องการอะไร แล้วก็มหาวิทยาลัยของเรา แล้วก็วิทยาลัยนานาชาติของเราเนี่ยจะได้ support น้องๆกลุ่มนี้นะคะ เมื่อก่อนเนี่ย ก่อนที่นักศึกษาจะสอบได้เนี่ยนักศึกษาจะต้องแต่งกายให้เรียบร้อยให้สุภาพเรียบร้อยให้ตรงกับเพศของตัวเอง แต่ปัจจุบันเนี่ยเรามีความเปิดกว้าง ให้นักศึกษาสามารถใส่ ยูนิฟอร์มที่มัน ตรงกับเพศสภาพของเขา